สวัสดีทุกคนเลยนะครับก็วันนี้นะครับเราก็เป็นเกม Minecraft อีกแล้วนะครับแล้ววันนี้นะครับเรากลับเปิด Lucky Block เช่นเคยแล้ววันนี้นะครับเราก็กับพี่บอยแคทคุณเช่นเคยนะครับผมก็หลังจากที่ผมได้โพสต์รูปในชุมชนไปซึ่งมีคนเห็นทุกคนเห็นที่ผมถือหมาตัวนี้ไม่ได้ชุมชนอ่ะจริงๆอ่ะมันไม่ได้ชื่อแพนด้านะมันชื่อว่าฟองดูนะครับมันเป็นหมาพี่ขวัญนะครับแพนด้ามันหมาของไอ้บอยนะครับแพนด้ามันตัวใหญ่กว่านี้อันนี้มันหมาปอมใช่ไหมตัวเล็กนิดเดียวแล้วก็อีกอย่างนึงนะครับมีคนสงสัยว่าเนี่ยเราเป็นกันจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าเห็นคลิปที่แล้วที่เราไอ
ตัวเลย
map ปากูอ่ะบอกว่าเราเป็นกันจริงๆแล้วก็มีคนเมนเชื่อจริงๆแล้วก็มีคนถามว่าใครเป็นรุกใครเป็นรับ <laughs> แน่นอนว่าบอยเป็นรับนะครับ
ไม่รับอ่ะ ไปพูดยิงขึ้นเลยไม่ได้กูต้องเป็นลุกดิวะ
<laughs> แล้วทีนี้ก็เลย มีคนสันนิษฐานว่าเนี่ยพี่บอยแบบแมนแมนเท่าห้าแบบปกป้องพี่ทีเอาเฮ้อก็เลยคิดว่าพี่บอยเป็นรับแน่นอนเอ้ยเป็นรุกแน่นอนส่วนผมเนี่ยก็แบบ
แมนแมน
ก็รอไม่อย่างเงี้ยแล้วส่วนผมน้องก็บอกว่าเนี่ยดูเป็นห่วงพี่บอยแบบกรี๊ดกราร์ดแต๋วๆก็น่าจะเป็นแบบฝ่ายรับนะครับ
โอ้ยมันคอมเมนต์อะไรภาษาอะไรขนาดนั้นมันจริงจังอะไรขนาดนั้น
<laughs> เดาอะไรก็ไม่ได้ <laughs> แล้วสรุปเป็นไงจริงไหม
ไม่
คลิปที่เราพูดกันเป็นไงจริงเลย <laughs> ไม่เป็นก็ไม่เป็นแล้ววันนี้นะครับแล้วก็เปิด Lucky Block King Knight ใช่ไหมน่าจะ King Knight แหละเราวันนี้นะครับแล้วก็สู้กับ Guardian กันนั่นเองซึ่งผมกำลังคิดว่าเราเคยสู้กับ Guardian ไหมมันคุ้นๆอ่ะวางเลยเอาวางละมา1 2 3
หนึ่ง สองสาม
ปึ๊บอุ้ยเสียงโชคโอเคอุ้ยแอปเปิลเอ็นโอ้โห rainbow เฮ้ยมาโยนเลยโอ้ยโอ้โห
โอ้ยเก็บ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 
โอ้ อะไรอะ phoenix แล้วก็มีคนบอกว่าเนี่ยเวลาพี่พวกพี่ได้แบบแร่เนี่ยแต่พวกพี่ไม่บวกนะครับเอาตรงๆก็ขี้เกียจบวกนะครับแค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอก
เก็บเก็บเก็บ นี่ของเรา
มัน craft ของได้ใช่ไหม
ไม่ได้
ingot แล้วก็ gem เฮ้ยนี่ craft ได้
ไม่ได้ ไม่ได้
มาแล้วก็เสก stick กันแล้วก็ craft ดาบกัน
ของกูต้องได้บ้างดิวะโหของกูได้อะไรวะเนี่ย
ดาบ damage 11แล้วถ้าเป็นอันนี้ล่ะ phoenix อ้าว craft ไม่ได้ iron damage 9อันนี้ damage 14โอเคงั้นเราเอา14แล้วมันมา drop อะไรให้เราเมื่อกี้วะมึง drop อะไรให้กูเนี่ย
ดรอปแรก
อ่ะเราเอาเหล็กไปเหล็กแม่งกากอันนี้ phoenix craft ได้ไหมเนี่ย craft ได้อ่ะลองใส่ก่อนนี่ดูโอ้โหก่อนนี่กากกว่า
เราจะสร้าง lucky block เราจะสร้างบ้าน lucky block ไป
ว้าย <laughs> นี่เหมือนแค่กล่องเดียวผมแบบ craft ของแบบชิวๆเลยอะแต่ผมว่าแรกที่ผม craft ตอนนี้อยู่มันดีกว่าว่ะสีชมพูเนี่ย นี่ใส่แล้วก่อทองเยอะแน่นอนนี่ว่าแล้วจริงด้วยโอเคโอ้ยอะไรฮะอะไรฮะไอ guardian กากแค่นี้แหละ
อย่าให้กูกินแอปเปิลนะอย่าให้กูกินแอปเปิลนะกูจะตี
แอปเปิลมีกี่ลูกกันเถอะ
เฮ้ยมีลูกเดียวไปแก้กินหรอ
นั่นแหละปึ๊บอันนี้อะไรอ่ะอ๋อจอบซึ่ง Lucky Block นี้ไม่ได้อัปเดตมาใหม่นะซึ่งผมไม่รู้มันอัปเดตอะไรนะรู้แค่ว่ามันอัปเดตเพิ่มขึ้นมา อันนี้เป็นกอโซ่อุ้ย
โอ๊ย
อันนี้อัปเดตอันนี้แน่ๆเลยคืออะไรอ่ะ หรือว่ามันมีอยู่แล้ววะ
อะไรวะ
เอ้า
อันใหม่เหรอไม่เคยเห็นเลย
เหรอ
เออไม่เคยเห็นอันนี้เลย
น่าจะอัปเดตนี้หรือเปล่ามาต่อไป นะก่อชมพูอันเดียวของเราป่ะเนี่ยอ๋ออันนั้นที่เราใส่ไปโอ้ก่อกากาเอาไปเหอะ
ไม่ได้เหมือนกันนะ
หุยอันนี้หัวใจ Extra Hard มีแล้วก็ได้หัวใจเพิ่มมา2ดวงแค่นั้นแหละ โอ๊ยไม่ช่วยข้าหรอกปล่อยให้มันตีไป
นี่ เอ้ยช่
โอ๊ย
วยหน่อยไม่ได้ไงวะนี่เพื่อนปะ
มัน เคยช่วยเราโอเคงั้นช่วยก็ได้ ช่วยแล้ว แค่เนี้ย
แค่นี้ช่วย
แค่นี้อะไรช่วยแล้วช่วยแล้ว
เออแป๊บเดียวตาย
หุยอันนี้ดาบอะไรอ่ะ Phoenix damage 8โอ้โหดาบเท่ซะเปล่าติดไฟหรือเปล่า
กูเลย
อ๋อตีแล้วติดไฟแมวนี่ดาบกากแร่แน่นอนโอ้โหแร่จริงด้วยแร่เขียวว้ายไปเร็ว
อู้เจ็บเจ็บ อะไรวะ เออ
อุ้ย โอเค ปึ๊บอันนี้ก่อเหล็ก
ไม่ปิดด้วยนะประเด็นคือแม่งไม่ปิดด้วย
เอาไม่ปิดอ่ะ <laughs> อ่ะตายแล้ว ต่อไปอันนี้แร่นี้เรามีแล้วนะครับเรา craft จนครบเซตแล้วมันจะมีแร่โหดกว่านี้อีกนะ อันนี้เป็นเกาะ enchant อ๋ออันเดียวของเราแต่ว่าเป็น enchant แต่ว่าตอนนี้บอยยังไม่ได้เกาะแบบลอยนะเอ้าแมงมุมไม่ได้
จะเด้ง
buff อะไรเนี่ย
เฮ้ยคุณมาบอกผมว่าไม่ได้กอดกับคุณหรอคุณพูดดีๆนะครับคุณ
ใช่ อันนี้อะไรอ่ะเอากล่องธรรมดาเท่ากับว่าเราเสียไป1กล่อง อันนี้ได้อะไรเนี่ย
ได้บ้านเหรอกูได้บ้านแล้วสิกูได้บ้านแล้ว
อันนี้เป็นอะไรอ่ะอ๋อเป็นบล็อก
โอ้มีแต่ monster ไม่ปิดหวะ
ปึ๊บ ไม่ปิดหรอกเหงา ได้แต่ก่อเดิมมาเนี่ยก่อกากๆเนี่ยอันนี้เนี่ยสีชมพูเนี่ยไม่เอา
เออกูไปข้างบนละ
ของโหดอยู่ไหน
กูรับฝากนะครับไม่กูละ
มันมีดาบ damage 14,000ใช่หรอถ้าจำไม่ผิดผมจะไม่เห็นเลยแร่สายรุ้งของดาบอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยโอ้โห skeleton ผมคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรตัวนี้
และใส่ลุง
ไม่ใช่แร่สายรุ้งหมายถึงว่าชุดเกราะสายรุ้งอ่ะกับดาบสายรุ้งอ่ะ
และใส่ลุงของดาบคืออย่าง มีเหยี่ยววะ
มีเอา body skeleton ตายแล้วไม่เอาของเหรอเนี่ยโอ้ย
มันมี ไม่เอามีแต่ของกาก
เอาไม่เอากูเอานะอ่ะเอาละได้เป็นแร่ดำมาเป็น deep steel เออว่ะมันก็พอๆกับเกาะชมพูนี่นะงั้นใส่แทนเกาะชมพูแล้วกันเพราะมันชาร์จแร่ steel ดาบ steel damage เท่าไหร่ damage 12โอ้โหน้อยก็อีก อะไรเอา ทำ <laughs> ไมมันลอยสูงจัง เฮ้ย ปามันเลยเฮ้ยไม่ทัน
ทีกระโดดดิกระโดดดิ
อุ้ยกระโดดทำไมอ๋อจะตีลอยขึ้นสินะ เฮ้ยยังไม่ได้ดาบสายลุงเลยนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อนี่ปลาอ๋อมันเป็นนี่อ๋อมันคือที่เสี่ยงโชคครับทุกคนมันปลาแบบเหมือนขวด lucky potion ของโคตรเกลือนี่อัปเดตเพิ่มความเกลือใช่ไหมเนี่ย
เออมีแต่เกลือว่ะ
เดี๋ยวถ้าผมได้แล้วผมจะพยายามบวกแล้วกันทุกคน เอ้ยดาบใหม่ อ๋อดาบนี้ไม่เอา
เราต้อง เราลงมอดเมื่อเราลงมอดแบบรู้เลยอะ
ลง mod อะไรอุ้ยทีไม่อยู่นะทีระเบิดระเบิด
เพิ่มไหม
ลง mod อะไรนะ
มอดไอเนี่ยที่มันบอกว่าถ้ากด R แล้วคาเป็นไงอะกูว่าน่าสนใจนะกูก็สงสัยว่าเพื่อจะดูไงว่าแร่ในคาบได้อะไร
เพื่อ เอ้า ก็ขาดได้อย่างเดียวชุดเกราะกับดาบแค่นั้นแหละ <laughs> อะไรเนี่ยฮะ
ไม่มึงจะได้ไม่เสียเวลาคาบไง
โอ้ยโอ้โหเสียเวลากว่าเดิมวะนะแค่วางแป๊บเดียวเอง อันนี้อะไรอ่ะ
มึงแค่กด R ก็แป๊บเดียวนะ
ไม่แป๊บเดียวอันนี้เป็นแร่ไนท์โอ้ย
คุณอย่ามาเถียงผมนะครับคุณให้มันรู้สบ้าง
ทำไม มันเกลือมากเลยเอาจริง อันนี้ที่กุดหินไม่เอา โอ้โหโอ้โห ดู ไอ้ที่ก่อนชาร์จโอเค
กูจะบ้าตายตั้งแต่อะไรเกลือหมดเลย
อ๋อก่อกากนี่ว่ะ
โอ้
ไม่เอา
โอ้
เฮ้ย Nether Star ของใครอ่ะไม่รู้เอาแล้ว บวกด้วยโอ้ย เอา
นี่เป็นกรรมที่มึงเอา
Nether
Nether Star กูไปไงล่ะ
<laughs> เอามันบวกไม่ได้นี่ว่ะ
ไงล่ะมึง
Nether Star บวกไม่ได้
นี่แหละเวรกรรมของ Nether Star ไงล่ะ
โอ้ยเปิดทิ้งหัวใจหัวใจของเราเราต้องรักษาไว้ดีนะครับทุกคน
เออ
<laughs>
ทิ้งไปเถอะ
อะไรนะ
เยอะ
อะไรนะ
ทิ้งไปเลย
ทิ้งทำไมไม่ทิ้งต้องรักษาไว้สิบอลสารได้ปะ กูถามจริงมึงมีดาบสายรู้ไหมกูไม่ได้อ๋อ
มึงต้องถามว่ามันมีโลกใบนั้นมันมีอะไรให้มึงไหม
ถังน้ำอ่ะไว้ผีแล้วกันไปแล้ว
โอ้ยได้แต่เกลือ
บอยเหลือกี่กล่องแล้วอ่ะ
เลยกิฟเจ็ด
ตอนนี้27เท่ากันเลยแสดงว่าใจตรงกันโอ้ ย เหลือ27จริงกันเนี่ย โอ้
โอ้ยเมื่อกี้กูได้ของอะไรไม่รู้แล้วมึงก็ทำหายเนี่ย
ของอะไรบ้าโดนระเบิดเหรอ
เออ
สมหน้า
เปิดอะไรใกล้กู
<laughs> สมหน้า หายไปเลยแพ้ไปเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ med kit กินได้ใช่ไหมโอเค แล้วมันจะเพิ่มเลือดแบบทีเดียวเลยเหรอวะ อันนี้โอเคที่ขุดมันจะดีกว่าแน่นอน อะไรฮะอะไรฮะไม่ไหวนะบอยเกาะเดียวกับเราเปล่าวะหรือคนละอัน คนละอัน ของเราสีชมพูที่ของบอยสีชมพูอ่อน
ตามมึงได้เป็นเท่าไหร่
damage 14
เฮ้ยใกล้เคียง
อันนี้บล็อกม่วงโอ้ย
มึงไม่ฆ่าถือว่า
หิมะ
ทำไมเจอมาแหลกๆมึงคิดไปยังวะ
ที่ขุด ก็มันได้นี่ไง โอ้ยระเบิดอีกแล้วของหายเปล่า
เฮ้ยที่
โอ้
กูมีที่กูมีบ้านด้วย
ไหน
เนี่ยที่นอนของเรามา
อุ้ย หู รูมากเลยอ่ะฮัลโหล
ที่นอนของเราเองแหละ
อุ้ย เที่ยวนอนกันเมื่อคืนไง เราปอกหมอนเป็นหิมะนะโอ้โหนิ่มเย็นฉ่ำ
ทำลายหมอนกูทำลายหมอนกู
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีทั้ง3อันเฮ้ยหมอนชาร์จโอเค เอ๊ะเดี๋ยวนะ อ๋อ
เอากอกูแตก
มาคนละอันดีกว่า
เอากอแตกเอากอแตก
ว่าก่อนกูเกือบแตกกูถอดแล้วมา16กล่องละโอ้ได้ผีละ15แล้วนะครับทุกคนจะได้อะไรหรือไม่อันนี้เป็นแอคโอเค แอคกากๆ <laughs> มาอันนี้อะไรอ่ะฮะแค่ทางแค่นี้ อันนี้ดาบ King Knight
โอ้ยมีแต่ของ กากเนี่ยไม่ว่าเลย
damage 7 จริงของกากจริงอันนี้ที่เสี่ยงโชคคือมันจะโชคร้ายหรือโชคดีวะ อ๋อมัน
โชคดีกัน
อันนี้ปลาอ๋อผมว่าอันนี้ปลาแล้วไม่น่ามี buff นะเพราะฉะนั้นเราใช้ไปเถอะ โอ้โห
โอ้ว่าจะมีก็ได้ด้วย
เดี๋ยว อ่ะ มันเป็นแบบที่เสี่ยงของเนี่ยไม่เห็นมี buff อะไรเลย อันนี้เป็นกล่องแล้วก็ได้รองเท้าที่มารองเท้า Phoenix ไหนลองเทียบรองเท้าให้ดูซิ
มีแต่ขยะ
ก็พอๆกันนะครับแต่ว่า Phoenix enchant โอเคหุยนี่ไงดาบอะไรอะดาบใหม่ Deep Steel โอ้ยดาบเป็น12 6กล่องสุดท้าย โอเค
ไอ้
มา2กล่องสุดท้ายอันนี้ไปที่ขุด damage 5กล่องสุดท้าย
นี่
กล่องสุดท้ายพี่ท้ายระเบิด
เปิดเร็วจังวะ เรื่องเหลือตั้ง15กล่อง
โอเคครับเดี๋ยวเราก็แจกของแล้วก็ไปรอพี่บอยเสร็จกันเลยดีกว่า เอาละครับตอนนี้พวกเราก็เปิด Lucky Block เสร็จแล้วผมไปสู้กับบอสการ์เด้กันแล้วนะครับก็เริ่มรับสู้กันนะอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เราสอนเพื่อนช่วยช่วยไปเนาะโอเคมาเดี๋ยวเราก็มาเริ่มกิน buff กันดีกว่านะครับผมเฮ้ยขนมปังยาว
งอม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 
เฮ้ย ซึ่งผมมาดูดาบสายลุกแล้วนะผมดูผิดจริงๆมัน damage 16นะครับผมแต่ผมไม่ได้เลยถ้าทำไมมันเปิดไม่ได้เลยวะ
หมื่น damage 11,000มาจากไหน
ฮะ
damage 11,000มาจากไหนมึง
ดูผิดไงแล้วทำไมเราเปิดไม่ได้เลยวะจริงๆโอ้โหเปิดตั้งแบบประมาณ100กว่ากล่องอะถ้ารวมของบอยอะโอเคก็ซึ่ง med kit เนี่ยมันจะ regen เลือดนะครับทุกคนผมไปดูมาแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวผมกินตอนสู้กับบอยดีกว่านะครับมาพร้อมยังอันนี้ไม่รู้อะ
นั่นเนี่ย
<laughs> มาพอแล้วสู้กันเลยมาบอกเลยว่าการเล่นโหดนะใครเข้าก่อนเสียเปรียบนะเข้าก่อนเสียเปรียบนะ
อย่า อย่าไปกลัวดิวะ เออปิงปิงสู้มาปิง
เฮ้ยมันตีบอยไม่ทันป่ะโอ้ยนี่ไงตีละเป็นไงบอกแล้วเสียเปรียบมันกัด
เอ้ย มัน
มันเป็นปลามันปลากัดมันกัดแรง
อุ้ย
อุ้ยมันเจ็บเจ็บอะเจ็บเจ็บ
อุ้ย มาตีกูเดินเลยมาตีกูเดินเลย
อ๋ออุ้ยระวังเกาะแตกนะเลือดลดปะเนี่ย
ไม่ลด
เหรอ
เออ
โอ้โหชิลมากเลยคือแบบเขาเข้าหาตัวเราไม่ได้นะครับคือมันแบบมันกระโดดไงกูจะได้กระโดดเดินดีวะเนี่ย ทั้งเดินทั้งกระโดดแล้วกัน
มันดิ้นเว้ย
อ้า ดิน ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วนิดเดียวโอ้โห
กูใกล้ตายแล้ว
เหรอ
เพราะกลัวเด้งตกไง
อุ้ยโกะผมจะแตกว่ะผมถอดก่อนดีกว่าให้บอยมันสู้ไปผมถอดก่อน เดี๋ยวใส่ใหม่ก่อน
โคตรชู่อ่ะ
โอเคใส่ใหม่ละมา <laughs> แล้วก็ถอดรองเท้าเดี๋ยวรองเท้าแตก อึ๊บอึ๊บ
เอ้ยมันเอาไม่มือแล้วอ่ะ
เรียบร้อยโอเคมาตายแล้วต่อไปเป็นศึกของพวกเรานะครับมามันนี่มันนี่ซึ่งบาเรียนเนี่ยเราจะเอาเล็กเท่าไหร่ดีนะ เอาเล็กๆแล้วกัน <laughs> ไม่เข้ามาตายนะไม่เข้ามาตายนะเงียบอันแน่โอเคเล็กประมาณเท่านี้ละกันมาเดี๋ยวเราก็มาเริ่มกินบัฟกันดีกว่ามาพร้อมยัง เอ้ยลืมถอดชุดเกราะเอ้ยเกือบใส่ชุดเกราะเกือบใส่ชุดเกราะกากแล้วอันนี้ใช่ไหม
มาดิ
E เอ้ยไม่ต้องอันนี้ดิ เอ้ยเดี๋ยวนะ รองเท้านี้อ่ะทำไมเกราะทองมันไม่ขึ้น2อันแล้วอ่ะอ้าวก็ไม่2อันอยู่ดีโอเค อ่ะช่างมัน
กาฝ่าหรือเปล่า
หรือใส่ผิดอันวะ เอาก็ถูกวะนี่ช่างมันไม่เป็นไร มา
มา
พร้อมแล้วก็มันสู้เลยครับมาเลยมาแล้วมาแล้วอ้าวอ้าวยังไงยังไงแค่เปิ้ลกากคนนั้นเอาของนายเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยแรงแรงมากแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลทำอะไรได้อ่ะ
อุ้ย แอปเปิลบวกหัวใจเต็มเลยแอปเปิลบวกหัวใจเต็มเลย
อ้าย จริงเหรอ เฮ้ย อุ้ยอุ้ย
มึงโกงความปิงอ่ะ
อุ้ย เดี๋ยวมึงอะปิงกูไม่ได้ปิงโอ้ยโอ้โหจริงดิแอปเปิ้ลมันบุกหัวใจเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะก็สามหลอดอ่ะ
ไหนขอลองกินบ้าง
สามหลอดสามหลอดเต็มมึงเห็นหัวใจปะ
กำลังลองกินไหนลองตีมาดิ
เออนั่นแหละ
อ๋อมันแค่วงหัวใจนี่หว่า
ใช่
อ๋อแล้วเมื่อกี้ใกล้ตายยัง
ก็ไม่ก็เหลือเต็มเลย
อ้าวตีไม่เข้าเลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่เข้าแต่ว่าหัวใจกูเหลือเต็มเลย
โอ้ยอ้าวแล้วทำไมแพ้ ก็
แล้วชุดแตกไง
อ้าวเออว่ะโอ้โห โอเคแพ้ก็ได้โอ้คนเราก็มีแพ้มีชนะกันจริงๆ
อ่อนนะอ่อนนะครับอ่อนนะอ่อนนะอ่อนนะอ่อนอ่อนโอเคสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบอย่าลืมกดแล้วก็
เฮ้ย
subscribe ให้อ่อนด้วยนะผมมาเจอคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
แย่อ่อน